สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงญาณินทร์ คูณเจริญสุขนะคะ เป็น Pain Specialist นะคะ จากภาควิชาวิสัญญี Ramathibodi ค่ะ หลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะมีปัญหาในการเลือกใช้ opioid นะคะ ไม่ว่าจะเป็น weak opioid หรือว่า strong opioid ใช่ไหมคะ รวมถึงการเลือกนะคะในการใช้ในคนไข้ปวดเฉียบพลัน หรือว่าคนไข้มะเร็งนะคะ สามารถหาคำตอบได้นะคะ ในหัวข้อเรื่อง Safe and Rational Use in Opioid in Clinical Practice ได้ทาง Ramathibodi Knowledge Sharing ทั้งทาง YouTube และเว็บไซต์ค่ะ